รับเงินเข้ากรุงไทย กู้เงินเลยที่สินเชื่อกรุงไทยเปย์เดดอกเบี้ยต่ำวงเงินสูง กู้ผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทย next สำหรับสินเชื่อกรุงไทยเปย์เดถ้าเกิดผมออกเสียงผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่ผมเข้าใจว่ามันอ่านว่าเปเดอะไรประมาณนี้นะ เป็นสินเชื่อจากธนาคารกรุงไทยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นพนักงานเอกชนที่รับเงินเดือนเข้าธนาคารกรุงไทยเนี่ย ตัวนี้เป็นสินเชื่อเงินสดที่วงเงินสูงและดอกเบี้ยต่ำตั้งแต่แรกเลยนะครับ ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะ ถ้าเกิดคนรับเงินเดือนผ่านธนาคารกรุงไทยนะครับ สามารถสมัครเองได้ในแอปพลิเคชันเลยนะครับ ไม่ต้องไปสมัครที่สาขานะ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ ก็เป็นช่องที่ทำเรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อในระบบและก็การออมนะครับ ซึ่งไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ ใครสนใจเรื่องพวกนี้นะครับ สามารถกดติดตามช่องนี้เอาไว้ได้เลยนะครับ ทั้ง TikTok YouTube และ Facebook นะครับ มีเว็บไซต์ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องบอกเลยนะว่าผมอยากให้คุณฟังคลิปนี้จนจบก่อนเลยนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจถึงกติกาข้อมูลต่างๆ ข้อดีข้อแม้รายละเอียดต่างๆ ก่อนที่จะไปสมัครนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลา โดยคลิปนี้นะครับก็จะมีข้อมูลจากบริษัทที่เขาประกาศออกมาที่หน้าเว็บไซต์ หรือว่าตามจุดต่างๆนะครับ ข้อมูลจากภายนอกที่ผมเจอมานะครับ แล้วก็ความเห็นส่วนตัวของผมด้วยนะครับ เอามารวมกันและสรุปกันให้คุณฟังนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดนะครับ คุณสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคิดเห็นไม่ตรงกันก็คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาเนาะ ขอนิดเดียวนะครับ สุภาพนิดนึง สำหรับเรื่องความไวในการอนุมัตินะครับ สินเชื่อกรุงไทยแบแดอนุมัติภายใน 3-7 วันทำการหลังจากที่รับเอกสารผ่านแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ จุดเด่นที่เขาโฆษณาเอาไว้นะครับ กู้ง่ายๆผ่านแอปกรุงไทยเน็กสินเชื่ออเนกประสงค์พร้อมใช้แบบมีระยะเวลา term loan สำหรับพนักงานประจำเอกชน รับเงินเดือนผ่านธนาคารกรุงไทย วงเงินสูงสุดถึง 5 เท่านะครับ แต่ไม่เกิน 1 ล้านบาท ดอกเบี้ยต่ำ MRR บวก 7%ต่อปี แบบไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ซึ่งจุดเด่นที่ผมจะพูดถึงนะครับก็คือเนี่ยแนะนำสำหรับพนักงานที่รับเงินเดือนผ่านธนาคารกรุงไทยโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างจะต่ำมากเลยนะ เขาเขียนว่า MRR บวก 7%ใช่ป่ะ ณ วันนี้ที่ผมทำคลิปนะครับ MRR เนี่ยอยู่ที่ 6.22 นะครับ หรือดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 13-14%เท่านั้นนะครับ และเป็นดอกเบี้ยแต่แรกเลยนะครับ คือคุณไม่จำเป็นต้องกู้หลักแสนอ่ะ คุณกู้แค่หลักหมื่น คุณก็ได้ดอกเบี้ยตัวนี้แล้วนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะ สมัครผ่านแอปกรุงไทยเน็กได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปธนาคารสำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะครับ สามารถสอบถามที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แนะนำนะครับให้ไปสอบถามใน YouTube เนี่ย คุณจะได้รับคำตอบที่ดีกว่านะครับ โดยปกติแล้วผมจะตอบคำถามประมาณวันละครั้งหรือ 2 วันครั้งนะครับ แต่ก็จะพยายามตอบให้หมดทุกคนนะ และก็รบกวนนิดนึงนะครับ ผมอยากช่วยนะ แต่ช่วยถามให้ละเอียด ถามให้มันเข้าใจด้วยนะครับ บางคนถามมาแล้วผมแบบเอ้ยอะไรไม่เข้าใจอ่ะ หรือบางคนถามผิดคลิปเนี่ยผมก็ตอบไปของคลิปนั้นเลยนะ อย่างเช่นคุณถามสินเชื่อตัวหนึ่งแต่คุณไปถามในอีกคลิปหนึ่งเนี่ยผมก็ต้องตอบของคลิปนี้นะครับ เพราะผมเข้าใจว่าคุณถามในคลิปนั้นนะครับ ดังนั้นถ้าไม่เข้าใจเนี่ยขอโทษด้วยนะครับ จากคนที่มีข้อสงสัยในสินเชื่อนะครับ คุณสามารถติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขาเลยนะครับ หรือติดต่อทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับ 02-111-1111 นะครับ หรือว่าจะอีเมลหาเขาก็ได้นะครับ Call.CallCenter@krungthai.com สินเชื่อตัวนี้นะครับเป็นสินเชื่อเงินสดเงินก้อนโอนเข้าบัญชีเลยนะ สินเชื่อส่วนบุคคลหรือสินเชื่อเงินสดเนี่ยก็คือสินเชื่อที่เราจะได้รับเงินก้อนเข้าบัญชีทันทีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราจ่ายเงินตามเวลาหรือเดือนที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณคืนเงินหมดแล้วนะครับ ก็คือจบเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการกู้ใหม่คุณต้องทำเรื่องใหม่ทั้งหมดนะ เหมาะสำหรับคนที่ว่าไม่อยากกู้บ่อยนะครับ นานๆใช้ทีนะครับ หรือว่าต้องการกู้เป็นระยะยาวแล้วก็จะผ่อนจ่ายแน่นอนทุกเดือนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ต้องการรวบหนี้นะครับ อันนี้ก็จะเหมาะมากๆเลยนะ สินเชื่อกรุงไทยเปย์เดะเนี่ยให้วงเงินสูงสุดถึง 1 ล้านบาทเลยนะครับ แต่เวลาเรากู้มาแล้วนะครับ เราจะไม่ได้รับวงเงินสูงสุดนะครับ เพราะว่าสินเชื่อในระบบทุกตัวเนี่ยใช้กติกาเหมือนกันหมดเลยนะ ก็คือ ถ้าคุณเงินเดือนมากกว่า 30,000 บาทนะครับ คุณจะได้รับวงเงินสูงสุดถึง 5 เท่านะครับ สมมติผมรายได้ 40,000 ละกัน ผมก็จะรับวงเงินสูงสุดถึง 200,000 บาทนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารายได้ของคุณเนี่ยต่ำกว่า 30,000 บาทนะ คุณจะได้รับวงเงินสูงสุดแค่ 1.5 เท่านะครับ สมมติว่ารายได้ผมเนี่ย 10,000 บาท ผมจะได้รับวงเงินสูงสุดคือ 1.5 เท่านะครับ ดอกเบี้ยของสินเชื่อกรุงไทยเปย์เดเนี่ยอยู่ที่ MRR บวก 7% นะครับ ซึ่งณวันที่ทำคลิปเนี่ยอยู่ประมาณ 13-14% ต่อปีนะครับ แต่อนาคตไปจากคลิปนี้ออกแล้วเนี่ยดอกเบี้ยมันเป็นขาขึ้น ก็อาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่านั้นนะครับ แต่คิดว่าคงไม่ได้เพิ่มขึ้นในระดับแบบน่ากลัวนะ และถ้าเกิดดอกเบี้ยที่ 15% ต่อปีนะครับ คุณกู้ 10,000 บาทนะ คุณโดนดอกเบี้ยวันละ 5 บาทเท่านั้นเองนะครับ และระยะเวลาในการผ่อนของสินเชื่อกรุงไทยเปย์เดเนี่ยสูงสุดคือ 60 เดือนนะครับ แต่คุณสามารถเลือกได้นะ 12 เดือน 24 เดือน 36 เดือน 48 เดือน 60 เดือนนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยต้องการผ่อนนานแค่ไหนนะครับ ตัวอย่างในการผ่อนชำระนะครับ คุณสามารถเข้าไปคำนวณยอดผ่อนชำระได้ที่เว็บไซต์ธนาคารกรุงไทยเลยนะครับ โดยคุณเนี่ยจะสามารถใส่อาชีพ รายได้ต่อเดือน วงเงินที่คุณต้องการนะครับ ระยะเวลาในการผ่อนนะครับ ก็จะมีบอกคร่าวๆนะว่าต้องจ่ายเดือนละเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเขาจะใช้อัตราดอกเบี้ยที่ 20% ต่อปีนะครับ เวลาเราผ่อนจริงเนี่ยมันน่าจะน้อยกว่านั้นนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมโฆษณานิดนึงนะครับ ผมมีช่องผ่อนยืมกู้ออมทั้งทาง Facebook YouTube TikTok และก็ทางเว็บไซต์นะครับ คุณสามารถไปกดติดตามกดคอมเมนต์กดคุยกันได้เลยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะ คุณสมบัติของผู้สมัครสินเชื่อนะครับ เป็นสินเชื่อที่แปลกนิดนึงนะครับ คือไม่บอกอะไรมันเลยนะครับ ซึ่งคุณสมบัติอะไรบ้างเนี่ยเขาบอกแค่อย่างเดียวนะ ก็คือต้องเป็นพนักงานประจำของบริษัทเอกชนนะครับที่รับเงินเดือนผ่านธนาคารกรุงไทยเท่านั้นนะครับ เอาเป็นว่าผมก็จะขอซ้ำอีกทีแล้วกันนะว่าเขาต้องขออายุ 20 ปีขึ้นไปแน่นอนนะครับ แล้วก็อายุสูงสุดก็ไม่น่าเกิน 60 ลบจำนวนปีที่กู้เงินนะครับ ก็ตีเป็น 55 ปีแล้วกัน แล้วก็ต้องเป็นพนักงานประจำที่มีเงินเดือนผ่านกรุงไทยด้วยนะครับ เอกสารที่ต้องใช้ในการกู้เงินนะครับ <laughs> ไม่มีแจ้งนะครับ แต่ก็เดาว่าเอกสารอย่างเดียวที่เขาจะเอาจริงก็เป็นเรื่องสลิปเงินเดือนนะครับ แต่เอาจริงนะ เนื่องจากว่าเขาอ่ะเห็นว่าเราอ่ะรับเงินเดือนผ่านธนาคารเขาอยู่แล้วอ่ะเขาอาจจะไม่เอาอะไรเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าบัตรประชาชนเขาก็มีอยู่แล้วอ่ะตอนที่เราเปิดบัญชีอ่ะประมาณนั้นแล้วกันเลยคิดว่าอาจจะไม่ใช้เอกสารใดๆเลยก็ได้นะครับ อาชีพที่กู้ได้นะครับ <laughs> แน่นอนนะครับ เฉพาะพนักงานประจำที่รับเงินเดือนเข้าธนาคารกรุงไทยเท่านั้นนะ สมัครได้ที่ไหนบ้างนะครับ สามารถสมัครได้ในแอปพลิเคชันกรุงไทย Next เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณไปสมัครที่ธนาคารเนี่ย มันจะเป็นสินเชื่อชื่ออื่นแทนนะครับ ไม่ใช่สินเชื่อตัวนี้นะ ก็อย่างที่ว่าเลยนะครับ ทั้งเรื่องคุณสมบัติ เรื่องเอกสาร เรื่องอาชีพอะไรพวกนี้ มันยังมีอีกหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยกู้ผ่านหรือกู้ไม่ผ่านนะครับ อย่างเรื่องเครดิตบูโรนะครับ คนที่ยังจัดการหนี้เก่าไม่หมดเนี่ยยังไงก็ยากนะครับ ถ้าเกิดหนี้เก่าไม่จ่ายค้างชำระมาเกิน 3 เดือนเนี่ยบอกเลยนะครับว่ายากนะ แล้วก็จำนวนธนาคารที่เราสมัครไว้นะครับ วงเงินที่เรามีกับธนาคารอื่นๆนะครับ ความถี่ในการสมัครสินเชื่อก็มีผลนะครับ อาชีพของเราอายุงานของเราภาระที่มีนะครับ อย่างเช่นหนี้บ้านหนี้รถนะครับ ถ้าเกิดเกิน 30% ของรายได้นะ กู้ยาก เกิน 40% ของรายได้นะ กู้ไม่ผ่านเลยแน่นอน ภาระอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่น คนมีครอบครัว คนมีลูกเนี่ย ก็เป็นภาระนะครับ ดังนั้นเขาก็ให้วงเงินกู้ลดลงอีกนะครับ แต่ยังไงผมก็อวยพรทุกคนเนี่ยกู้ผ่านนะครับ ใครที่สมัครผ่านแล้วนะก็สามารถมาคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ว่ากู้ผ่านแล้วนะครับ ได้วงเงินเท่าไหร่มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ รู้ไหมว่าการกู้ผ่านแล้วมาบอกวงเงินเนี่ยมันไม่ใช่การอวดนะครับว่าเรากู้ได้นะ แต่เป็นการให้กำลังใจคนอื่นๆนะครับ คุณลองคิดดูนะถ้าเกิดทุกคนมาดูคลิปผมปั๊บเฮ้ยคลิปนี้มีแต่คนบอกกู้ได้กู้ได้กู้ได้เงี้ยเฮ้ยเราน่าจะลองกู้ดูบ้างเฮ้ยเราจะไม่ไปกู้สินเชื่อนอกระบบเฮ้ยเราจะไม่โดนมิจฉาชีพหลอกลวงอะไรแบบนี้นะครับแล้วเขาไปกู้เงินแล้วเขาได้จริงๆเนี่ย มันคือบุญของคุณเลยนะครับ ผมบอกแค่นี้แหละ ดังนั้นใครกู้ผ่านเนี่ยมาคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ การทำผิดกฎไม่ชำระหนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับของทุกธนาคารนะ เพราะว่ามันเป็นกฎของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ยอดหนี้ต่ำกว่า 1,000 บาท ไม่มีค่าทวงหนี้นะครับ ยอดหนี้มากกว่า 1,000 บาทนะจะเสียค่าทวงหนี้ครั้งละ 50 บาท ในช่วง 30 วันแรกนะครับ และหลังจากนั้นจะคิดครั้งละ 100 บาท หลังจาก 30 วันขึ้นไปนะครับ ส่วนที่เหลือก็เหมือนกันหมดก็คือปิดวงเงินไม่ให้กู้เพิ่มนะครับ ขึ้นแบ็คลิสต์ของธนาคารนะครับ ส่งเครดิตบูโรให้คุณติดเครดิตบูโรนะครับ ซึ่งก็พยายามอย่าพลาดนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับ ไปธนาคารแล้วบอกเขาว่า ช่วยหน่อย ยังไงก็ได้ ปรับโครงสร้างนู่นโครงสร้างนี้อะไรก็ได้นะครับ ขอให้เขาช่วยนะครับ เขายินดีช่วยนะครับ ธนาคารชอบคนสู้มากกว่าคนหนีนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ รบกวนนิดนึงนะครับ พิมพ์คำว่าฟังจบแล้วใต้คลิปนี้ให้หน่อยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยนะ เป็นกำลังใจที่ดีกับผมมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะช่วยเพิ่มเติมง่ายๆก็ได้นะครับ สมัครสินเชื่อผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ ซื้อของในแอปพลิเคชัน Shopee Lazada JD Central ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะ ถ้าอยากเลี้ยงกาแฟเลี้ยงขนมเลี้ยงข้าวผมเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกในช่อง YouTube ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ช่องผ่อนยืมกู้ออมถึงจะพูดถึงสินเชื่อบ่อยนะครับแต่ผมไม่ได้แนะนำให้คุณไปกู้สินเชื่อมาใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับคุณควรจะกู้สินเชื่อใน2กรณีนี้เท่านั้นนะครับก็คือกู้เมื่อฉุกเฉินจริงๆนะครับเข้าโรงพยาบาลรถชนอุบัติเหตุอะไรพวกนี้จำเป็นต้องใช้เงินนะครับและอย่างที่2ก็คือคุณกู้เพราะว่าคุณต้องการสร้างงานสร้างอาชีพใหม่คุณต้องการเปิด Open World แบบฉันจะทำอาชีพใหม่ฉันอยากทำธุรกิจส่วนตัวอะไรแบบนี้นะครับสร้างรายได้ถึงกู้เงินนะครับอย่าไปกู้เงินสุรุ่ยสุร่ายกู้เงินไปซื้อโทรศัพท์มือถือ <laughs> กู้เงินไปซื้อคอมพิวเตอร์นะครับรู้สึกพูดเสร็จแล้วโดนตัวเองไงก็ไม่รู้นะไม่เป็นไรนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยผ่านพ้นปัญหาเรื่องการเงินผ่านพ้นวิกฤตการณ์ทางการเงินณปัจจุบันไปให้ได้นะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับยังไงคนที่ดูคลิปหนึ่งตรงนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่อุตส่าห์ดูถึงตอนนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย